สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาดูดวงความรัก pick a card กันในหัวข้อ คุณ HOT แค่ไหน ถ้าคุณไม่เลือกเขานะครับ อืม ถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้น แล้วคุณจะ HOT แค่ไหนนะครับ ประธานในการเปิดไพ่วันนี้คือบรมครูพ่อแก่นะครับ มามีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมดสามกองนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม จะให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะเมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ต้นทำ timestamp ของแต่ละกองไพ่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ คลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลยครับ ไปไปฟังคำทำนายกันคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง คุณ HOT แค่ไหน ถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นนะครับ มา ผู้คนจะมองว่าคุณ HOT แค่ไหนเนี่ย พวกคุณจะมองว่าคุณดูดีแค่ไหน นี่ไง ถูกอกถูกใจมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มาก อืม ดูดี มีเสน่ห์ ใครๆก็ชอบจนมีคนอิจฉาตาร้อนเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ช่วยไม่ได้นะ เนี่ย ถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นนะ คุณจะมีเสน่ห์มาก คุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นที่คุณเลือกตัดใจด้วยซ้ำนะครับ <laughs> มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วป่าวะ <laughs> อ่ะผู้คนจะมองว่าคุณน่ะไม่ได้หลงเสน่ห์ยึดติดกับใครแค่คนคนเดียว ไม่มีหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ คุณก็หาที่ดีกว่าได้เยอะแยะนะครับ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะ เป็นอย่างนี้แหละถูกแล้ว นะครับ ช่วงที่ดึงดูดกันเนี่ย จะไปแสดงออกว่า เรามีเขาคนเดียว เรา เราอยู่ไม่ได้แน่ๆ ถ้าไม่ได้คบกับเขาเนี่ย เรียบร้อยอะ คุณเป็นเบ้แน่นอนนะครับ แล้วก็นะ เมื่อ คุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นนะครับ แล้วก็ มีตัวเลือกอื่นเนี่ย ไม่ได้ไปยึดติดกับหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นแค่คนเดียวเนี่ย ผู้คนนะ มองว่าคุณนะ เฮ้ย จีบยากนะครับ คุณไม่ ได้ติดใครง่ายๆเลยอะ ไม่ได้ว่าจะจีบติดง่ายๆ ไม่ได้มาหลงไหลใครง่ายๆขนาดนั้นนะครับ จะมาทำให้คุณ รักคุณหลง แบบหัวปักหัวปั๊มอย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้ง่ายนะครับ มันทำอย่างนั้นได้ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็นะ ผู้คนมองว่า ไม่มีใครกดดันคุณได้เลย ความกดดันเรื่องนี้ไม่มีเลย เรื่อง การดึงดูด คู่เนี่ย ไม่มีใครสามารถกดดันคุณได้ ไม่มีอะไรสามารถกดดันคุณได้ ไม่ว่าจะเป็น คนที่หล่อแค่ไหน สวยแค่ไหน มีดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถกดดันเราได้ ไม่สามารถทำให้เราติดเขาจนไปไหนไม่ได้ นะครับ แล้วคุณน่ะ ไม่ได้บั่นทอนตัวเองด้วย คุณเชื่อว่าตัวเองสามารถหาได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ไม่ได้เลือกเรา หรือคุณดูแล้วมันไปต่อไม่ได้ แล้วเราไม่เลือกเขานะครับ ยังไงคุณก็หาใหม่ได้ หาที่ดีกว่านี้ได้นะครับ คุณไม่ได้ดูถูกตัวเอง คุณไม่ได้บั่นทอนตัวเองนะ แล้วก็นะ คำพูดคำจาของคุณนะ คำพูดคำจาของคุณเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะโกหกไม่เก่งนะ แต่คุณก็เป็นคนที่พูดรักษาน้ำใจได้ดี พูดรักษาสถานการณ์ได้ดีนะครับ อืม พูดจาได้น่ารัก พูดอะไรคุณก็เชื่อนะครับ ก็รู้แหละ เออ ว่าคุณโกหกไม่เนียน แต่มันก็ยังดูน่ารักอยู่นะครับ คุณไม่ได้ดูดีแค่รูปร่าง คุณไม่ได้ดูดีแค่กิริยามารยาทนะครับ คำพูดคำจาคุณก็มีเสน่ห์ด้วยนะ แหม แล้วถ้า คุณนะ แล้วถ้าคุณไม่ได้ จ่ายตังค์ออกไป เพื่อ ที่จะได้ความสัมพันธ์มานะ แล้วคุณไม่ง้อหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นที่แม้จะดูดีมีฐานะกว่าเราอย่างเงี้ย คุณยิ่ง ถูกมองว่าเฮ้ย คุณมีดีว่ะ คุณก็น่าจะมีตังค์มีดีของคุณหรือเปล่า เป็นอย่างนี้นะครับ อืม ทั้งดู น่ารัก น่าเข้าหา ดูไม่ง้อใคร ดูไม่ยึดติดกับใคร ดูไม่ถูกตกง่ายๆ นะครับ ดูไม่มีใครกดดันคุณได้ แล้วคุณก็ไม่ได้ดู เป็นคนที่ดูถูกตัวเอง คำพูดคำจา น่ารัก ถึงแม้จะโกหกไม่เก่ง แต่ก็พูดรักษาน้ำใจคนได้ วาจามีเสน่ห์อยู่แล้ว แล้วก็ ดู ไม่มี เอฟเฟกต์กับความร่ำรวยของใครก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้น คุณเลยถูกมองว่า คุณน่าจะมีตังค์อยู่แล้วหรือเปล่า มีเหลือๆอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีคนนี้ ไม่ได้คนนี้ เราก็ หาใหม่ได้ แล้วลำพังตัวเราอ่ะอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้ลำบากอะไร ยิ่งดูมีเสน่ห์ขึ้นไปอีก เป็นไง นี่คือสายตาของผู้คนที่มองคุณเข้ามาว่า เออ พอคุณไม่ง้อหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นแล้วคุณดู HOT ขนาดนี้แหละ นะครับ ใครๆก็ชอบ แล้วก็มีคนอิจฉาด้วย เออ หาใหม่ได้ดีกว่านะ ไม่ยึดติดกับใคร ดูเลิศๆนะครับ เป็น เป็นแนวที่แบบว่า ไม่ได้ยึดติดกับใครอ่ะ ใครก็ทำให้คุณกดดันไม่ได้อ่ะ นะครับ ต่อให้จะหล่อจะสวยแค่ไหน ต่อให้จะดูดีมีฐานะแค่ไหนก็แล้วไงอ่ะ เออ คุณก็มีดีเหมือนกันนะครับ คุณไม่ได้คิดจะบ่อนทำลายตัวเอง คุณไม่ได้คิดว่าตัวเองด้อยไปกว่าใครเลยนะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ผู้คนก็มองว่า เออ เฮ้ย คุณต้องมีดีของคุณอ่ะนะครับ อ่า แล้วไพ่หลังบอกว่าไง คุณ HOT แค่ไหน ถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้น นะครับ อยู่คนเดียวก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ มีแต่คนอยากได้ <laughs> มีแต่คนแย่งกันจะเข้ามานะครับ มีคนอิจฉาด้วย มีคนมองคุณเป็นคู่แข่งด้วย เฮ้ย คุณไม่เลือกใครสักทีเนี่ย คุณไม่เลือกใครสักที คุณไม่ลงเอยกับใครสักทีเนี่ย เขาระแวงว่าคุณจะไปลงเอยกับคนที่เขาเล็งไว้นะครับ <laughs> เนี่ยคุณมี คุณมีตัวเลือกอ่ะ คุณมีทางออกเสมอนะครับ คุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ คุณไม่ได้ลงเอยกับหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ คุณก็มีตัวเลือกใหม่ เนี่ย พร้อมเปลี่ยน ไม่ได้กลัวเลยนะครับ ลองคุยดูแล้วไม่เข้าท่าก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับ คุยใหม่นะครับ ไม่เครียดเนี่ย กดดันคุณไม่ได้อีกละ อืม กดดันไม่ได้แล้ว ถ้าคิดจะบงการชีวิตคุณ ถ้าคิดจะบงการคุณ ให้คุณ ซีโรราบนี่ก็มันไม่ง่ายนะครับ เออ หืม คุณดูรวย แล้วก็นะ เสน่ห์ของคุณนะ ไม่มีหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นก็มีคนอยากเข้าหานะครับ เป็นไงล่ะ ตรงกันเป๊ะ เปิดไพ่สองสำรับตรงกันเป๊ะเลย <laughs> ตามนี้นะครับ แล้วเอายังไงต่อ เอายังไงต่อ เราควรจะทำยังไงต่อ นะครับ เรารู้แล้วว่าเรา มีดีแบบ สุดๆเลยนะครับ เรามีดีอยู่แล้วแหละ อืม ต่อให้เราไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้เราก็มีดีอยู่แล้ว แล้วไพ่บอกว่าเอาไงต่อ อืม ทำตัวให้ ดู เป็นผู้ใหญ่ ยิ่งกว่านี้นะครับ ตอนเนี้ยภาพลักษณ์ของเราอะดูดีมากๆแล้วแหละ มีแต่คนอยากได้ มีแต่คนฮอต ไม่มีใครมาทำให้เรารู้สึก กดดันได้ ไม่ว่าจะเป็นความหล่อความสวยหรือฐานะนะครับ เรามีดีของเราอยู่แล้วนะครับ ทีนี้โชว์ความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ โชว์ความสุขุม โชว์ความ ใจกว้างนะครับ แบบผู้ใหญ่แบบแฟร์ๆออกไปนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของตนนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาและกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ อย่าเข้ามารับชมผลงานของตนนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจตนทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทานชื่นใจที่สุดเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่ กองที่สอง คุณจะ HOT แค่ไหน ถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นนะครับ ไหนดูสิ ผู้คนจะมองคุณว่า ดีแค่ไหน อืม เด็ดแค่ไหน ถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้น อืม เป็นคนที่ มีจุดของตัวเองเหมือนกันนะ อืม มีจุดของตัวเองเหมือนกัน ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าลองคุยกันแล้วมันไม่ใช่ จะให้เราตามอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย ไม่ตามนะครับ เรามีจุดของเราเหมือนกัน จะมาฉุดเราไปจุดไหนให้เราตามใจอะไรนักหนา ไม่ยอมนะครับ มันต้องมีลิมิตนะครับ เราให้เกียรติเขา แต่ถ้าเขาไม่ให้เกียรติเราเลย ปล่อยครับ จะไปไหนก็ไปนะครับ อืม ผู้คนเลยมองว่า เออ คุณก็มีจุดยืนของคุณเหมือนกันนะ คุณก็มีจุดของคุณเหมือนกันนะ ที่ว่าตรงไหนที่คุณจะไม่ยอมนะครับ อืม แล้วคุณก็จะไม่ยอมให้ใครมาบงการชีวิตคุณหรือมาเยอะแยะกับคุณด้วยนะครับ ไม่ว่าจะหล่อแค่ไหน ไม่ว่าจะสวยแค่ไหนนะ ถ้าไม่เข้าท่า ไม่ครับ แล้วคุณดูมีกำลังใจมากเลยนะ ต่อให้ไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ก็มีไม่มีซีนที่จะมาเสียใจล่ำไรเลยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณไม่เลือกนะ ทุกครั้งที่คุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนไหนนะครับ มันจะเป็นกรณีที่ว่าเฮ้ยคุยกันแล้วไม่เข้าท่านะครับ ไม่เข้าท่าแล้วคุณก็ไม่เลือกเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีซีนที่คุณจะมาฟูมฟายให้ใครได้เห็นเลยนะครับ แล้วผู้คนนะมองว่าคุณเป็นคนที่เฮ้ยเอาเรื่องว่ะกับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณจริงจังมากนะ คุณเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับความสัมพันธ์มากนะ ลองคุยลองคบดูแล้วไม่เข้าท่า ปล่อยเลยครับ ตัดเลยนะ เรามีจุดยืนของเรานะครับ แล้วผู้คนก็มองว่าเฮ้ยคุณเนี่ยโชคดีนะที่เป็นคนที่กล้าขนาดนี้นะครับ คุณเป็นคนที่โชคดีเรื่องความสัมพันธ์มากๆนะครับ แล้วถามว่าเป็นยังไงอีก ถูกมองว่ายังไงอีก ผู้คนก็มองว่าเฮ้ยคุณน่าจะ HOT พอตัวนะ คุณน่าสนใจขึ้นไปอีกว่าคุณปฏิเสธหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้น ไม่ว่าเขาจะมีดีแค่ไหน แต่คุณปฏิเสธแสดงว่าคุณต้องมีดีนะครับ ยิ่งดูมีเสน่ห์ขึ้นไปอีกนะครับ ในขณะเดียวกันคนก็มองว่าคุณเลือกมากหรือเปล่า เลือกมากเลือกเยอะหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ เหตุผลของเรานะ เรามีจุดยืนของเรา ถ้ามันไม่โอเค ถ้ามันไม่เข้าท่าแล้วเราจะคบกันไปทำไมเนาะ นี่แหละ ก็เป็นการคัดคนไปในตัวนะครับ คนที่มองว่าเราเลือกมาก เอาก็แล้วแต่นะ อืม คนที่ชอบเราก็มี คนที่มองว่าเราแซ่บ คนที่มองว่าเราจริงจังกับความสัมพันธ์ เด็ด เด็ดขาดกับความสัมพันธ์ก็มีนะครับ คุณถูกมองว่าเฮ้ย คุณเนี่ยน่าจะมีดีในตัวเองมากเลยนะ คิดว่าตัวเองมีดีมากๆเลยเพราะว่า ถ้าหนุ่มหล่อสาวสวยคนไหนไม่เข้าท่าคุณตัดทันทีอะ เล่นๆกับคุณไม่ได้นะเออ ก็ใช่ความรู้สึกอย่ามาเล่นๆกับ มันไม่ใช่ของเล่นนะความรู้สึก แล้วก่อนนะ ถ้าดีอ่ะ ถ้าดีๆอ่ะคุณก็ดูแลดีนะแต่ถ้าไม่ใช่ปล่อยเลยนะครับถ้าไม่ใช่นี่ตัดเลยนะ นี่คือสิ่งที่ผู้คนอ่ะ มองว่า คุณเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นนะนะ คุณจะถูกมองแบบนี้นะครับแล้วผู้คนก็รับรู้ได้ว่าเออคุณจริงจังกับความสัมพันธ์แค่ไหนนะครับ ถ้าดีๆกันถ้าเข้าท่าก็ดูแลดีแต่ถ้าไม่ใช่ก็ตัดนะครับ แล้วเนี่ยพอมาไพ่ขังอย่างเงี้ยอืม มันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าทำตัวน่ารักมันก็ไม่ได้ยากนะ เรารู้เราเห็นทุกอย่างนั่นแหละแต่ถ้าจะมาหลอก ถ้าจะมา ไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็รู้ทันและเราก็ไปนะครับเราไม่ทนนะครับ จะให้เรามาก้มหน้าก้มตา รับนิสัยแย่ๆของ ใคร เพราะเหตุผลที่ว่าเขาหล่อเขาสวยเขามีดีอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยไม่ครับไม่ใช่ สิ่งที่คุณเล็งนะ คือ ความสมบูรณ์แบบของครอบครัวในอนาคตนะครับ จะคัดคนมาเป็นครอบเป็นครัวกันนะ เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกมันก็ต้องคัดดีๆหน่อยนะครับ คุณถูกมองว่านะ ถ้ามาไม่ดีคุณพร้อมที่จะตัดตลอดนะครับ อกหักไม่กลัวอืม ผิดหวังไม่กลัว กลัวได้คนไม่มีคุณภาพกลัวได้คนไม่ดีมาเป็นครอบครัวมากกว่า ถูกมองว่าอันตราย ถูกมองว่าถ้าคนที่จะมาลองคุยเล่นๆน่ะ ไม่เหมาะ เพราะคุณเป็นคนที่จริงจังมาก ใครที่มาเล่นๆคุยไม่จริงจังโดนตัดโดนฉะแน่นอนนะครับ ถึงแม้ในความเป็นจริงคุณจะไม่ดุนะแต่ในทางพฤติกรรมนะ ในทางพฤติกรรมอะถ้ามาเล่นๆถ้ามาไม่จริงจังถ้ามาไม่ซื่อกับคุณ คุณตัดเลยนะครับคุณตัดเลยแบบไม่มีเยื่อใย นะครับคุณไม่ได้กลัวอกหักคุณไม่ได้กลัวผิดหวังเลยด้วยซ้ำ ก็เหมือนกับ หนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ที่คุณจ่อที่จะ ไม่เลือกนี่แหละมาเราไพ่แนะนำว่าเอายังไงต่อ ผู้คนมองว่าคุณเป็นคนที่ HOT อยู่นะ มีเสน่ห์มีดีแล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์มากนะ แล้วเอายังไงต่อครับ แสดงเสน่ห์เย้ายวนเสน่ห์ดึงดูด ให้มากกว่านี้นะครับ ทำตัวให้หล่อให้เซ็กซี่ทำตัวให้สวยให้เซ็กซี่ มากกว่านี้นะครับ เราเป็นคนที่ไม่ง่ายนะ เราเป็นคนที่คบคน เราเลือกคนดีๆนะเราเลือกคนที่มีคุณภาพเข้ามาในความสัมพันธ์นะ แล้วเราก็มีดีด้วย จากนี้ไพ่แนะนำว่าแสดงความ น่าหลงไหลของเราออกไปเสน่ห์ของเราไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง ที่ดูแลมาอย่างดี ฟิตเฟิร์ม ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ปลายจวัก ทำกับข้าว ความสามารถอย่างอื่น อืมโชว์ออกไปให้เต็มที่นะครับ ยิ่งโชว์ยิ่งมีดีนะครับยิ่งมีเสน่ห์ขึ้นไปอีกยิ่ง HOT ขึ้นไปอีกนะครับ ตามนี้นะครับ มันจะถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาของ Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สาม คุณจะ HOT แค่ไหนถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นนะครับ มาขอดูหน่อยซิว่า ผู้คนจะมองคุณว่าดีแค่ไหน เมื่อคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นโอ้มีเสน่ห์ถูกใจมากนะครับน่ารักมากใครๆก็ชอบนะครับเสน่ห์แรงมากนะ เนี่ย ไม่ได้ขาดอะไรนะ คุณไม่ได้ขาด อะไรเลย คุณมีพร้อมทุกอย่าง ถ้าหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ไม่เข้าท่า คุณก็ตัดแค่นั้นนะครับคุยแล้วไม่เข้าท่าก็ตัดแค่นั้น ไม่มีเสียใจไม่มีท้อไม่มีอกหัก ไม่มีฟิลเฟลให้เห็น จะมาเฟลอะไรก็เราเป็นคนตัดเอง ก็ลองเห็นเห็นอยู่แล้วว่า ลองคุยดูแล้ว ลองคบดูแล้วมันไม่เข้าท่าก็ตัด แค่นั้นเลยครับ อืม ถ้ามาดีเราก็ดีนะครับ ถ้าไม่เข้าท่าเราก็ไม่เอานะครับ เราคัดคนนะ เนี่ย มาไม่ดีมีผลประโยชน์หวังอะไรนะครับ หวังอะไรอยู่ มาไม่ดีมาไม่บริสุทธิ์ใจอย่างเงี้ย ตัดนะครับ อืม มาไม่ดีมาแบบหลอก มาแบบไม่ถูกต้องมีคนของตัวเองอยู่แล้วมาอย่างเงี้ย ไม่เอานะครับ กดดันคุณไม่ได้ด้วยนะ ทำให้คุณหัวเสียไม่ได้นะครับ จะมาให้คุณตามใจอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะแค่ว่าตัวเองหน้าตาดี เพราะมั่นใจว่าตัวเองมีนั่นมีนี่อย่างเงี้ย โอ้โห ไปคิดใหม่นะครับ คุณก็มีดีของคุณเหมือนกันนะครับ คุณก็คัดคนเหมือนกันนะครับ ไม่เกี่ยวหรอกนะ ทั้งโลกนี้มีตัวเองหน้าตาดีคนเดียวหรือไง ทั้งโลกนี้มีคนที่มีดีคนเดียวหรือไงเนาะ คุณก็มีดีของตัวเองเหมือนกัน แล้วคุณก็ไม่บ่อนทำลายตัวเองด้วย คุณไม่คิดด้อยคุณค่าตัวเองด้วยนะครับ นี่คือภาพลักษณ์ของผู้คนที่มองเข้ามา ว่าถ้าคุณไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้แล้วคุณจะดูเป็นคนยังไง คุณจะ HOT แค่ไหนอะ HOT มาก คุณถูกมองอย่างนี้ คุณถูกมองว่าเออ คุณมีดีนะ คุณน่ารักนะ คุณมีเสน่ห์นะ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะ ไม่ต้องง้อคนที่มาไม่ดี ไม่ต้องง้อคนที่มีจุดประสงค์ที่แอบแฝงไว้ คนที่มีเจ้าของแล้ว คนที่ไม่ได้โสดสนิท คนที่มาไม่ดี คนที่จะมาบงการชีวิตอย่างเงี้ย คุณไม่ได้แคร์นะครับ คุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแย่ขนาดนั้นที่จะต้องไปตามคนแบบนี้นะครับ อืม อ่ะ ไพ่ขลังว่ายังไงเรื่องนี้ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มีเยอะแยะนะครับ เริ่มใหม่ได้เสมอแหละ รอนานก็รอได้ ถ้าได้คนดี ถ้าได้คนที่เข้าท่า รอได้นะครับ แต่ถ้ามาไม่ดีคุณก็จัดการ คุณก็ตัดนะครับ ไม่มีการโอดครวญ ไม่มีการง้ออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ดีก็คือไม่ดี ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน คัดคนที่จะมาเป็นครอบครัว ไม่ได้จะไปง้อขนาดนั้นนะครับ หน้าตาดี มีดีอย่างอื่น แล้วยังไง ถ้านิสัยใจคอไม่ผ่าน พฤติกรรมไม่ผ่านนะครับ เราคัดคนที่จะมาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกในอนาคตนะครับ จะอยู่ด้วยกันทั้งตลอดชีวิตนะครับ ไม่ได้มีเวลามาเล่นๆขนาดนั้นนะครับ ถ้ามีแล้วไม่ดีอยู่คนเดียวดีกว่านะครับ จะมากดดันให้คุณเป็นอย่างที่ ตัวเองอยากให้เป็นอย่างนั้นโอ้โหไปคิดใหม่นะครับ กดดันคุณไม่ได้หรอกนะครับ คุณก็เป็นอย่างนี้แหละ มีเสน่ห์ มีดีในตัวนะครับ ต่อให้ไม่เลือกหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นคุณก็หาได้ดีกว่านั้น แน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำ ว่ายังไง เอายังไงต่อ อืม ไม่ใช่ก็แยกย้าย ย้ำคำเดิม <laughs> ย้ำสไตล์เดิมนะครับ ย้ำตามหัวข้อคลิปเนี่ย ไม่ใช่ก็แยกย้ายนะครับ แค่นั้นเลย ไม่ต้องไปฟูมฟายอะไร ซึ่งก็ไม่ฟูมฟายอยู่แล้วนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เข้ามารับชมผลงานของต้นก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ